โอเคครับสำหรับในส่วนของท่านที่อยากจะใช้เจ้าตัว template นะครับ ในส่วนของ Siam Bill หรือว่า template ตัว Excel บัญชีนะครับ บน Google Drive นะครับเอ้ยบน Google Sheet นะครับ ซึ่งผมแยกออกมาต่างหากนะครับ ท่านที่อยากใช้ Excel ก็คือไปใช้ Excel เลย นะครับ ตอนนี้ผมยกมาอยู่ในตัวของ Google Sheet แล้วนะครับ ซึ่งผมจะส่งเป็นลิงก์ไปให้นะครับ ถ้าท่านอยากจะใช้จะเป็นลิงก์ประมาณนี้เนาะให้ท่านกดที่ลิงก์หรือ Copy ครับ กดเนี่ยครับ กดคลิกขวากด Copy ก็ได้ครับ หรือกด drag แล้วกดที่ กด drag ตรงนี้นะครับ เมาส์นะครับ แล้วกด Ctrl C ก็ได้นะครับ แล้วมาเปิดใน Chrome นะครับ กดคลิกขวาวางนะครับ วางนะครับ กด Enter เข้าไปนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ครับ Make a copy ให้กด Make a copy ปั๊บ มันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้เลยครับ อ่ะ ทีนี้ถามว่าไฟล์จะอยู่ในไหน จะอยู่ใน Google Drive ของท่าน ให้ท่านเข้าไปเช็คนะครับ Google Drive หน้าแรก มันจะขึ้นคำว่า copy Siam Bill VAT 4_9 นะครับ ตอนนี้ ถ้าท่านอยากรู้ว่ามันอยู่ไหนให้ท่านเช็คได้เลยนะครับ หรือจะกดค้นหาใน Google Drive ของท่านก็จะเจอนะครับ ทีนี้เจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้ครับ ผมเองนะครับ ผมเองก็ Copy มานะครับ หมายความว่า โทษทีครับ หมายความว่าให้ท่านกด make copy ปั๊บมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ เมนูอื่นให้ดูคลิปหลักทั้งหมดนะครับ เพราะการใช้งานเหมือนกันทั้งหมดเลย ผมจะอธิบายเฉพาะในส่วนของเมนูนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น การตั้งค่าระบบ ก็ให้เราจะมาคลิกตรงนี้ครับ ตรง setting เนาะ เอาเมาส์คลิก แล้วกดคำว่า data value ปั๊บ มันจะเด้งมาไหนครับ เด้งมาชีต data value ครับ หน้านี้ก็เซตเหมือนเดิมนะครับ หมายความว่าเซตเหมือนกับในตัวคลิปก่อนหน้านี้ที่สอนเรื่องของการตั้งค่าโดยปกตินะครับ ทีนี้อ่ะ นี่กลับมาครับ กดที่เมนูหลักเหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างอ่ะระบบสต็อกครับ ก็ใช้เหมือนกันครับ กดแล้วก็กดสต็อก ก็จะมาหน้านี้แล้วนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมา มาดูอีกนิดนึง บันทึกรับนะครับก็กดตัวนี้ครับ มันก็จะเด้งมาหน้าบันทึกรับจ่ายแล้วนะครับ อยากกลับไปก็กดเมนูหลักครับก็จะกลับไปแล้ว เปิดบิลขายกดนี่ครับ ก็จะเป็นข้อมูลทำบิลก็จะมาหน้านี้ครับ คลิปการใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมผมเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของเมนูนะครับ กับการเข้ามาอยู่ในส่วนของ Google Sheet เท่านั้นนะครับ อันนี้ถ้าท่านใช้ Google Sheet ให้ ลองทำตามนี้ก่อนนะครับ เรื่องของเมนู ส่วนการใช้งานด้านสต็อก อื่นๆต่างๆ เนี่ยใช้งานเหมือนกันกับปกติ ซึ่งเป็นคลิปก่อนหน้านี้ครับที่ได้ทำไปไว้ให้นะครับ สำหรับในส่วนอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ